สบายดีพี่น้อง
เปิดหูเปิดตาจะขึ้นได้เบิ่งพี่น้อง
บอกเลยครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
เบิ่งก็นะ
หลวงปู่เสือมาครับ
ว่า ได้ยินแต่เสียงตึง
โทรหาพยุทธมาพี่แสบ
ตึงตึงมันมวนปันใด
พี่แสบเป็นคนมารับ
ได้ยินแต่เสียงเขาบีบเขาโห่มันมวนอีหลีบ่นอป้า ไปเบิ่งกันกับพี่น้องไปเบิ่งน้ำกัน ไปเบิ่งไป
ไปไหม
ไปเบิ่งไปแย่ง ไปเบิ่งเขาแสดง
อ๋อ
ไปเบิ่งเขาทำไปเบิ่งเขาเต้นเขาดีด อันนี้แหละเพื่อนว่ามันสุขครับพี่น้อง ได้สุขได้เห็นได้เป็นได้เบิ่ง
มาครับ
สุขเรื่องเรื่องที่โนหูสุขล้นอยู่สบาย
สาธุสาธุ
อ่ะ มาเบิ่งยางก็ได้ อ่าเบิ่งก็เห็นครับพี่น้อง ได้เห็นบุญได้เห็นท่านโอ้หลวงพ่อหลวงพี่มาตะวัดไหนนะวัน มาเบิ่งน้ำกันนี่ครับมาเห็นน้ำกัน มากินมาสั่งมาถังมาขุดมากล เชิญพี่น้องสุผู้สุคน ทั้งบ้านเหนือบ้านใต้ทั้งไกลและไกล ให้มาทำให้มาสั่งเอออาจารย์จิตจ๋ากับมาคือเขา มาเปิดงานข้อสกพิธีกรเสียงหวาน
ฟังนี่ทางงาน
อ่าบ้านไหนกับพ่อเราวัดในเขต บุญหน่อยบุญใหญ่บุญกินข้าวกองบุญกินข้าวเก่าพ่อกันวัดกินข้าวล่ำข้าวเล่น ร้อยวันพระพันปีหลวง
โอ้แล้วลอยมาทางนี้ได้พี่น้องครับ
เออนะ ไปจัดอยู่ไสละวัน เอาวัดมาเกลือมา
ที่คอนตอนของอีสาน มาพี่เพื่อนเอกสารเต้นอยู่นี่ มาจากกรุงเทพเลยสี่คันรถอ่ะ
อ่ะ อันนี้เป็นเหตุบุญหา
ตั้งแต่บ่ายสองเนี่ยครับ
แม่พันปีหลวง
ช่วยกันนี่แหละ
ผู้เห็นผู้ชาเป็นเลยก็มรมราชที่นี่ละเขาไม่ละ ของอำเภอเนาะ โอ้ทางอำเภอมาจากวัดมะเกลือใหม่ นั่นครับเป็นบุญไทยมหา เป็นบุญอุทิศส่วนกุศลเจ้าของทานเลย ทานไปหาผู้วายชนโอ้ย แล้วบัตรนั้นไปคุณตั้งดาวดึงแล้ว ไม่ได้อยู่ที่ช่วยกันนะครับ
ช่วย
คือ
วัดหนองบอนพี่น้องครับเดี๋ยวพยุทธจังสิ
พุทธศาสตร์
สิกราบหลวงปู่เทื่อหนึ่งครับ
รับรอง ไปด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ ที่เดินทางลำบาก โอ้ไปหาคนได้ยี่สิบปี
พี่เพื่องพี่เพื่อง
เมื่อมาลายสิ้นชีวิตก็ไปผุด เป็นผู้หญิงลอยสุดไปเกิดบนชั้นฟ้า ได้ไปเกิดเทพธิดาบนสวรรค์คนมาไว้ที่บอกแมนอยู่บ่
<laughs>
สังเกตเบิ่งคนผู้เฒ่าคนเล็กแปดสิบปีเก้าสิบปี เสียชีวิตแล้ว
โทษที
โอ้ จะพักอยู่ทุกวัน เอาไปหาเด้อ มาเด้อ พี่น้องทั้งหลาย
<laughs>
มาห่วงบูชาดอกไม้ธูปเทียนน้ำกันเด้อ พี่ป้าอาอาจะคนไหวพระไหวเจ้าจังคอยเข้าไปเบิ่งน้ำ ได้ความสุขได้สำราญ พอจะได้นำยกตาม ถวายสังฆทาน ถวายสังฆทาน มือ ได้เฮ็ดงานทำบุญสั่งเป็นช่างเป็นแต่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอหลวงปู่ไปไป
เฮ็ดหยังกาตามครับ อาเพิ่นก็จะแต่งที่จะคนให้ทำดี ทำแล้วก็เสริม
โอ้พี่พ่อไว้พี่พ่อ
ยังนะ
เพิ่นสาวเพิ่นมาเพิ่นเฝ้าว่าซั่น
หาเสียนนท์
จ้า
หาเสียนนท์
เอ้ เก่งเก่งไอ้ก็ไอ้เก้าอี้
จ้า ไอ้หลวงปู่อยู่อยู่ด้านหน้าไหมเดินเดินไปมิกไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะเรียกเสียนนท์ให้
เดี๋ยวจะหาอุ้งอิงก่อนไหม
ไปหา
นี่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 ครับ
แต่จะเข้าหลังเวทีก็เข้าตรงนี้ได้เลยครับเนี่ย
ได้เลยได้เลย นนท์อยู่นี่นนท์อยู่นี่
นนท์น่าจะเดินอยู่เนี่ย
เนี่ยไอ้ หลวงปู่เสือแก หลวงปู่แกมา
เดี๋ยวนิมนต์ข้างในก่อนหลวงปู่ นิมนต์นั่งข้างในมันจะได้มีที่นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังครับ สวัสดีครับ
ข้างหลังเวที
เก้าอี้พ่อยุบจะมีไงผมยุบไง บอ
นี่ มีบุญบารมีครับพี่น้องครับหลวงปู่ บุกมาเหยียบหลังเวทีให้แล้ว
เอาถุงเหรียญ
จะให้เด็กไปตามอยู่ปู่
เออเขากำลังขายเขาทางเขา
จ้า
ไอ้นอนไหมล่ะ
นอนแป๊บหนึ่ง
นอนแป๊บหนึ่ง
ผมไม่ได้ไปดูหนังกับเขาเด้
เนี่ย แล้วบอสมาไหมล่ะ
มามา
โทรหาแล้วนี่พี่แสบโทรหาแล้วนี่
ก็เขายังไม่กลับจะดูหนังหมดเลยครับ
ไอ้ดู
ทีมงานเพิ่งมาถึงได้ปูนี่
ใช่ครับ
เนี่ย
เนี่ยยังไม่ได้
เพิ่งมาเพิ่งมา
ยังไม่ได้ลงผ้าลงอะไรเด็กยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ย
โทษโทษโทษ
เห็นว่าแวงเห็นไหมลูก มาแล้วมาแล้ว
ถือไว้ดิ
ไปดูนะครับ
สาธุครับ
โอ้ก็คิดว่าจะเข้าไปหาที่วัดเลยไม่ไป
ไปเพิ่งมาจากเดอะมอลล์โคราช
ข้าเบิ่งหนัง
ไป
ครับ
ฮะ
ดูหนัง
ข้า
นั่น
พาทีมงานเข้าไปดูหนัง
ไปดูหนัง
เนี่ยเสกใหม่ๆวันนี้ว่าจะให้เข้าไปเอา
เออ
อ่า
เหรียญโคตรเศรษฐี
ครับ
อืม
สาธุครับ
สาธุสาธุเออ
เขาเพิ่งเสกวันนี้ก็เลย ตั้งใจเอามาให้
เอ้ยเอาที่แสบเข้าไป
อันนี้พาทีมงานใครเออปูล้อขึ้นรถตรงนี้ก็ได้
หลวงปู่เข้ามาพี่น้องครับ ให้ให้คนขับ
หรือว่าปูปูจะไป
อย่างนั้นแผนไปเอารถมาแผนเลย
เออ
ไปเอารถมา
จอดอยู่นาเมน
นี่มาจอด ตรงเมน แต่ว่า แต่ว่าเดินตรงนี้
ออกมานี่เดี๋ยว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 เคลียร์ให้ตรงนี้ออกมานี่
ไม่มาจอดจอดจอดตรงลานปูนก็ได้
ครับเดี๋ยวออกตรงนี้ได้
เออ
ไปน้ำกันก็เดี๋ยวไปน้ำกันเลย โอเค
แล้วรถออกมา ครับ
ยืนรออยู่ไอ้ตรง
เก่งเก่งเก่งถ่ายรูปให้พี่ดู
เฮ้ยยังมายังไงอ่ะมากับใครอ่ะ
มากับผู้ใหญ่ครับ
แล้วผู้ใหญ่อยู่ไหนอ่ะ
ผู้ใหญ่ชาติแปดอยู่ครับ
โอ้ย
<laughs> ทีมงาน
รู้บอกกันแล้วครับว่าหลวงปู่มา
มันจะไปแล้วกลับมาแล้ว
<laughs>
กวนเขา
ปู่อยู่วัดไปนะครับ
ปูหลังเวที
ไม่อยู่ ไม่อยู่ ไปสกล
กะว่าจะเข้าวัดกันตอนเช้า
ครับครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับ
วันนี้ได้อยู่
ก็มาหลวงปู่
ปากช่องมาทำทาง
ฮะ
รถมันทำทาง
ทำทางที่ไหน
ตรงปากช่องอ่ะ
เออรอ
ปากช่องปากช่องทำทางครับ
อ๋อ
รถมาตอนที่สารมาละติด
เอา เอา เร่งรัดเวลาแหละพี่น้องครับทีมงานเรา
ก็ไปคืนนี้แหละตามไปเลย
เสียบขนยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวตั้งรอกลางคืนน่ะ
ปู่มาหลังเวทีให้แล้วครับพี่น้องครับ
เขาขึ้นกี่ทุ่มลงกี่ทุ่ม
ถือว่าเป็นบุญวาสนาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลวงปู่มาหลังเวที
วิทย์วิทย์ล่ะ
เสียนนท์ก็มาแล้วครับ ลูกสาวขายเสืออยู่ทางด้านนอก พี่น้องครับ เอาคลิปนี้ไว้สักนิดสักก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สำบายดีพี่น้อง